กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบัวคำนากอย มื้อนี้ไปเลาะหาเห็ดนะพี่น้อง ได้ยินเขาว่าเห็ดปวกออก <laughs> แล้วก็เห็ด
เห็ดบด
เห็ดบดเห็ด
พี่น้อง
พี่น้องเห็น
มาแล้วก็มาเลยเนาะเปิดคลิปแล้วเปิดแล้วจังเห็นเนาะพี่น้อง
นี่
นี่ได้ทางนี้อันนึง
มันเป็นหยังก่อน
ไปแกงใส่เห็ดอันนั้นเนาะ
แกง
แกงหน่อไม้แซ่บ
อ่อนได้นี่
โอ้ยยังอ่อนๆใบบักใหญ่ๆนี่อยู่บ้านบอนเคยเอาหันออกลายได้เดี๋ยวนี้
ได้อีกสองดอกก็พอแกง
มีเลาะหาแทง
ไม่มีกี่
อยู่พื้นนี้เนาะจักดอกได้สามดอก
สามดอก
สามดอกจนสิพ่อแกงว่ามันใหญ่
ให้เบิ่งนี่
นี่เนาะพี่น้องนั่นสิเนาะต้นอันนี้ฮะอีหยังก็ต้น
หมอคัน
ต้นมะม่วงคันต้นมะม่วงอีหยังกะยาเนาะพี่น้องเห็ดนี่มันมักออกลายหากโดยเฉพาะต้นมะม่วงคันนี่เห็ดบดมันสิออกคันต้นมะม่วงกระซอหันเห็ดขาวมันสิออกค้อนไม้จิกเนาะมันมักออกข้ามเห็นเห็ดขาวเนาะพี่น้องเห็ดขาวกำลังออกแคะแคะ
มาเลยมื้อนี้
ไปลงหวยจากสิได้เห็ดปวกก็ไปจักเนาะ <laughs> นี่บอนมันกำลังสิออกนี่นี่เนาะเป็นขาวๆแบบนี้โอ้ยตายแล้วอ่ะปาดนี้ปาดทางเทิงนี่ตัว
ปลาเอาหมดตะกูมมาเลย
ระวังปาดมือ
ฮึบดีนะเอามีดมา
ค่อยๆได้
ตอนนั้นมาจะเอาแต่เสียม
นี่นะพี่น้องจะหน่อยเลยก็อย่าลืมผักอีหยังเกาะ
ติว
ผักติ้วแกงเห็ดอันนี้หันคันบ่ใส่ผักติ้วมันบ่แซ่บเฮาเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ไปหาเห็ดนี่ ได้แต่เห็ด มันบ่ได้อันผักติ้วเมื่อฮอดเฮือนพอหายว่ะเอ้าสู่ไปหาเห็ดคือบ่เอาผักติ้วเอ้าหาแต่เห็ดบ่ได้ไปหาผักติ้วอะตัวนี้เอายากเนาะ
อยากเอา
นี่หาก็ออกก็มีพี่น้อง
ออก
หากมันสิบ่ใหญ่เลยเฮาเห็นก่อนมันก็ได้นี่เนาะไปหาแถวนี้
เฮ้ย
นี่พี่น้อง
เอาเนี่ย
พ่อแหละได้จำนี้ก็ แล้วเฮาก็สิไปเลาะจากทางนี้เนาะพี่น้อง
มันคือรถไฟ
แล้วเฮาก็สิเลาะพุ่นลงหวย ไปหาเห็ดเอาแล้วบ่มีลืมแหละบัวคำเห็นอีกแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดหูหนู ใส่
เห็นบ่
พูนเนาะทางนั้น
ใส่แกงหน่อไม้ได้ไหมแซ่บ
หน่อยๆก็เอาให้มันใหญ่ทอดปะไว้
หอยยำบ่ได้มา
บ่ได้มาอีหยังแถวนี้ค่ะ ว่าบ่แม่นค้อนไม้จิกเนาะคันค้อนไม้จิกนี่มันออกแล้วนี่ เก็บเอา ทางนั้นก็มีตัว เก็บเอาในนี่ก่อน
โอ้
ฝนตกเลยๆแล้วมันก็ออก
เห็ดปวกออกบ่จาก
คันฝนตกใส่อีกมื้อนี้ฮะเปื่อยแล้วเด้นี่ มันมักเปื่อยไว้
เห็ดปวกออกบ่จากพี่น้อง สิเลาะหา
แกะเบิ่งดู พูนเนาะยังมักหลายๆนะ
ผู้ใดพอแกงล่ะ
เด้ เลาะมาสามคอนก็ได้สามคอนเนาะพี่น้อง
ม่านแท้ๆ
แถวเหนือมันคือสีได้หลายเนาะ
อืม
แถว นี่ทางนี้แห้งหลายนี่ เบิ่งสิเก็บ ตัวมันเหี่ยวตัวมันเถาแล้วก็มีได้ ตัวฝนตกก่อนนะเนาะ
เอาต้น เอาจะต้นแล้วบ่จ๊ะ
เอาฝนตกสุดก่อนนะนี่ ฝนตกแบบนี้เฮ็ดทานบ้านเฮาออกแล้ว
ออกข้าวไปแล้วไปห้าป้าเจอกระตา เห็นสาวบุญมาห้าตอนนั้น สิได้เลยวะ อยากไปห้า
ช่วงเมื่อบ้านตอนปากบวมหาช่วงนั้นเห็ดกำลังออก
สองข้อสามข้อ
สามคอน
ไปเบิ่ง นอกจากนั้นสอง
มีได้เอาแล้ว
เอาแล้ว
สีดอกไปทางนี้ต่อเนาะหาหน่อไม้กันเนาะหน่อไม้อีหยังเกาะเขาเอิญบ้านหาหน่อไม้ได้ละแซ่บได้แกงหน่อไม้อันนี้นี่ได้แล้วอันหนึ่งอุ้ย
เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนถึงข่าวที่จะแต่งงาน คงหากันมาตั้ง
ใช่โอ้
นาน
นี่ขวดเบิ่งดูตกเงาตัวอันนะ
สาบานกันตั้ง
ตัวอ่อนๆตัวนั้นเด้
หลายที
ว่าทางเทิงนะตัวทางโค
จึงตัดสินใจ แต่งกันไปตามประเพณีเขาขออวยพรเป็นที่
เอาตัวนั้นก็เอา
มีว่าอย่าได้หม่นหมองขอให้มีคำมีเงินเป็นหมื่นเป็นล้าน
แข็ง
ชีวิตหลังการแต่งงานจงสุขสันต์ด้วยกันทั้งสอง
หน่อไม้อันนี้หันหายากได้เดี๋ยวนี้
ขอให้เฮืองลีเกียรติสถิตในแผ่นดินโพ โอ้ยภัยอย่าได้มาต้องขอความหักให้จีลัง
ไปหาทางนี้ต่อ
ผัว ทำตัวเหมือนสร้างเท่านาเมียหาคือผู้ตามมา
นี่คำหนอบักใหญ่ๆหนึ่ง
สมดังว่าเป็นสร้างเท้าหลัง
นี่ โอ้ยหนอใหญ่อะไรพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
สวยกันทำมา หากินเป็นถิ่นเป็นทางสองแนวคิดอย่าเหินห่างมีหยังมีหยังค่อยๆเว้ากัน
นี่ นี่หนอบักใหญ่ๆ
ขอให้ ทั้งสองเป็นทองแผ่นเดียวเลื่อยไป ของหากด้วยความแจ่มใส
โอ้ย
เลื่อยไปสู่กาลนา
นี่มาซักเอาหนอนจนที่พ่อแกล้งนะพี่น้อง
จื่อเท้ายอดทองตาบองยอดเพชรด้วยกันหากเดียวใจเดียวเท่านั้น
คอยนึกว่าเสียง
สวรรค์จึงเมตตาปราณี
ไปเบิ่งค้อนอันนี้เนาะพี่น้องว่ามันค้อนอีหยังต้นน้ำเกี้ยงเลยนี่ว่าต้นน้ำเกี้ยงคันมันออกก็เห็ดขาวออก
ผัว
ไปนี่ไปเบิ่งค้อนนี่ก่อน
ทำตัวเหมือนสร้างเท่านา
ค้อนตัวนี้
เมียหาคือผู้ตามมา
พี่เด้
สมดังว่าเป็นสร้างเท้าหลัง
อ๋อหมกม่วง
สวยกันทำมา
เบิ่งหมกม่วงคันพี่น้อง
หากินเป็นถิ่นเป็นทางสองแนวคิดอย่าเหินห่างมีหยังมีหยังค่อยๆเว้ากัน
สุกคักอี
ขอให้ทั้งสองเป็นฟองแผ่นเดียวเลยไป ห้องหาด้วยความแจ่มใส
ตอนนี้เราก็ย่างลงห้วยแล้วเนาะพี่น้อง
เลื่อยไปสู่กาลนา
ลืมให้พี่น้องเบิ่ง นี่
เท้ายอดทอง
ได้ตอน ย่างไปในโคกเนาะไปหาเห็ดนี่
ตาบองยอดเพชรด้วยกัน
ได้หน่อไม้อยู่4หน่อ
หากเดียว
หน่อไม้บ้งเนาะ
ใจเดียวเท่านั้น
แล้วก็สีลงห้วยต่อ
สวรรค์จึงเมตตาปราณ
หาเห็ดปวก ก็หาหน่อไม้เลย
ี
อ่ะขึ้นหน่อไม้ไปจาก ไปนี่ลงแถวนี้
อันนี้ฟังหน่อย
นี่เด้
อันนั้นเยอะนะ
ไปซะ
ถ้าเป็นก่อนลาย
มีคนอยู่ อันนี้คนไปหาบ่
นี่แหละ ตอนนั้นฮะ
บ่สอนอะไรบ่
จะมา เออ นี่แหละ
ดอกห้วยบ่อ๋อ
คนสวย
เด้หูมัน กดดีๆ
ผักอะไรดินอ่อน
มีอันนั้นให้เลือกระวัง ขุดจิรอนี่ ขุดอยู่ในโคกกับขุดอยู่ในเดินมึงมักตัวใด
เอาในโคกมันตื่น
แม่นอยู่ในโคกหันถึงว่าสิมี เอ้ยมันสิฮอดแหละหากไม้กะ
หักใหม่
มันฮอดไวว่าซั่นซะ นมอันคันว่ามันอยู่ในเดินหันดินแข็ง
นี่
พาไปหาขุดจิรอแล้วพี่จ้า หักแข้งขามันเด้อแล้วก็แขวมันพร้อม แข้งขามันสิไตออก เอาไปใส่แกงหน่อไม้ละลายเนาะแซ่บ
ใช้แกงเห็ด
หอดกอหน่อไม้เนาะพี่เนาะ
เบิ่งสิเบิ่งมา
ขึ้นไปนี่ลองสับเบิ่ง
โอ้ตายตายตาย
บอนเขาเอาเนาะบักใหญ่ๆนี่นะ อันเด้ตัวเก่าบอนเขาเอา จะหน่อยเวียนมา
นี่ได้หน่อไม้เห็นปะ
ใช่
นี่ นี่
ว้าได้บักใหญ่ๆเนาะ
เป็นไง
มันบังเนาะพี่เนาะ นี่สับมัน
เฮ้ย
โอ้ย ไม่ก็อ่อนๆอยู่ นี่เด้
โอ้
พอแล้ว
พอนะสิขุด
แก่แล้วนะ
มันอ่อน
มันแก่แล้ว เออ
นี่
อันนี้ก็จักหน่อไม้ให้จักบอลนี่
อ่ะสิบ่
เขี่ยเบิ่งดู
คักอะไรละมานี่
คือแตกเคิบอยู่
บ่แม่น
นี่มาเบิ่งทางนี้นี่
คักอะไร
นี่คือหน่อไม้อยู่บอลนี่ เอาไปทางหลุมพุ่นเนาะคือสิได้อยู่ ไป
หน่อไม้ยังบ่เห็น
หน่อไม้อันนี้นี่แหละหน่อไม้
เห็นทุกว่า
บอ นี่บอลนี่ คันอยากลงก็ลงบ่อยากลงก็อย่า มันบ่ได้ใหญ่มันดำได้
อ่ะเขาจะไงหาเห็ดนะ
คันเห็ดออกบอนนี่ป้อ คือสิม่วนเอา นี่ข้าวสวนลุงซิงแล้วก็ออกบอนนั้นเด้ นี่ไปหาในสวนอันนี้ ป้อมาพอเห็ดกระตุน ข้ามบักหลายๆหนึ่งเห็ดกระตุนนี่สองอันค่ะ สองค้อนหน่อยนี่ นี่เด้ เอาหน่อยไหม
หน่อย
เอาไปแกงใส่หน่อไม้ ไป นี่เข้าไปนี่เนาะ
บ่นะ
เอ้าก็เข้าหาหน่อไม้แม่
เรื่องหน่อไม้ เรื่องหน่อไม้มันคือเรื่อง
บัวคำเฮ็ดหน่อไม้เนาะพี่น้องใหญ่บ่ นี่สวนลุงสิงห์นี่คือสิได้อยู่นะคะ
บ่เขาดอก
เป็นได้ ซับซับ
ชัดเลยมาชัดเลย มันก็มาท่าทีก็มันเป็นหยอก
ย่างกลับไปกลับมาอยู่พี่น้อง
ดึงเป็น
ดึงจังได้ มันก็หักออกเลย
มันก็ได้ อืม
อุ้ย อึบยังบ่ได้ แห้งๆยัง เออ ได้แล้ว ไป เห็นแล้วเนาะพี่น้องอยู่พูน ขุดเบิ่งด้วยอยู่พื้นมันยันมันออกซ้อนกันเด้
หยอดหนึ่ง
อันเนาะพี่น้องขาวๆได้จักยอด ได้สองยอดปะ อันนั้นใบใหม่เนี่ยเอาออกให้แน่ นี่ทางนี้ มันบัง เออ เออ พอละ สับเลย พอหน่อเป็นใหญ่ๆ เนี่ย สับเลยเนาะพี่น้อง ป้ออ่อนคักอีหลี มา ย่างเนาะ ตัวนั้นหันใหญ่กว่าตัวนี้อีก นี่พี่น้อง
มันอยู่ยาก
โอ้ย โอ้ย ยังบ่ขาด อย่าเผางัดมัน มันสิได้แบบบ่งาม บ่คำอยู่เนาะพี่น้อง เวลาเฮาหาหน่อไม้นี่เนาะ มันสิสับยากสับซา คะแลมเห็นหน่อไม้เนาะ มันก็ม่วนเนาะบ่คะ
เลย
เจ้าของเพิ่นเห็นนี่สิบ่แล่นบ่
อยากบอกกู
มันอยู่ยากและสับยากเนาะ โอ้ย ขาดแล้ว เบิ่งพี่น้อง ใหญ่แค่ใหญ่หว่า พี่น้อง แกงก็แซ่บแบบนี้ เอาอีกสองสามหน่อใหญ่สำนีเป็นเต็มกันตา พี่น้อง ดอกขึ้นมาเทิงพี่เด้อ
มันบอก คิวอยู่เลย
มันบ่เห็นหยังคิว นี่ นี่มันทั้งพี่
ลายเนาะ
เบิ่ง
เนาะพี่น้องสำหรับคลิปไปหาเฮ็ดแต่บ่ได้เฮ็ดนะพี่น้อง ได้หน่อไม้ <laughs> ได้หน่อไม้เต็มกระตา ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องบัวคำในคลิปต่อไปสักนี้ครับกับ บ๊ายบาย นี่พี่น้องเฮ็ดเอา
เห็ดกระตุน
เฮ็ดแกง
เห็ดขาว เห็ดบด
นี่หน่อไม้นะพี่น้อง
หน่อไม้
มื้อนี้ได้ครบทุกอย่าง
ใส่อันแกงหน่อไม้เนาะหากมื้อนี้บ่ได้แกงแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็กินแหละ
นี่คือมือ
กินจนบ่หมดเมื่อวานนี้
เห็ดข้าวอัน
เห็ดขาวกำลังออก
ผักเนาะ
เฮาบ่ฮู้จักคอนมันเนาะ แบบเจ้านี้มันบ่มีปลา
ขนม ขนมปลาได้ ใส่เห็ดหูหนูพี่น้อง ไปกินได้แกงหนึ่ง กินตอนเที่ยง
ลองเห็ดหูหนูหั่นลอง